องจากดร.พิจิตร รัตตกุล อดีตผู้ว่าการกรุงเทพมหานคร 11 ได้รับเกียรติบัตรร่วมกิจกรรมงานวันวิชาการของกลุ่มโรงเรียนเอกชนสายสามัญกรุงเทพมหานคร กลุ่มที่ 5 จากอาจารย์จินตนา ธรรมวานิช นายกสมาคมอนุบาลแห่งประเทศไทย 12 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดกองเชียร์และลีดเดอร์ จากคุณสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข 13 ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ในเกณฑ์ดีทุกมาตรฐาน ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมโรงเรียนอนุบาลแสงอารีย์จึงมีความพร้อมทั้งระบบการจัดการที่มีคุณภาพ มีหลักสูตรการเรียนการสอนเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง มีสถานที่ที่เอื้อต่อการเรียนการสอน มีบุคลากรที่ได้พัฒนาอย่างมีคุณภาพ องค์ประกอบดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยที่พร้อมพัฒนานักเรียนให้มีศักยภาพเต็มเปี่ยม และส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน คือ ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา ที่สอดคล้องกับวัย เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาในระดับต่อไป